มาพอเดียนหมู่เพิ่นครับ
เห็นหมู่เพิ่นเอาเนาะ
ห้อย ห้อยงัดแล้ว หนึ่งสองสามสี่ เก้าเก้าดอกเก้าดีสิบดี
เดี๋ยวจะหักใหม่
ขาใหญ่ๆคือเก่า
ยังไข่เพิ่นเรือไว้ให้
จุ่มนี้ว่าท่านโพและมือหวานส่วนเขาเจ้าเอา
เรือเพิ่นไตละมั่งนี่เบ
ดอกกำลังสวยงามเลยครับ แข็งโป๊ก ลายดอกไม้ ดอกไม้กลางป่า มาแล้วครับมาพอเห็ดละโงกหาตูม ตุ่มบ่ใหญ่ครับ ดอกละคำคำละดอก พอลูกเอ๋แล้วมาพอพี่เบิ่มเพิ่นครับ อยู่คนเราข้าง ต้นไม้นี่ครับนี่ อุ้ยดอกใหญ่ๆเลยดอกนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุมทุกคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ มันเข้าไปแล้วครับตามล่าหาเห็ดปวกอีกมือหนึง
คือเก่าแล้วพี่น้อง
สิมานบ่สิได้งัดอีกบ่ ลุ้นน้ำกันครับ ตอนนี้เพิ่นยังออกพอได้เล่มอยู่เห็นหมู่เพิ่นเขาออกมากันได้สายตากันแน่ทุกคนครับหมานไผหมานมัน ลุ้นน้ำกันครับมื้อนี้ตาเพิ่นก็อยากสิมานบ่ ครับไปลุยกันเลยครับ ฝากเป็นกำลังใจตาเพิ่นก็อยากเด้อครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ที่ลืมบ่ได้กดกระดิ่งครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของ ช่องตาเพ็งสายเลาะครับ เข้ามากับมันแล้วครับ สองตูมแรกแห้งหมาน
ละโงกเหลือง งามเนาะ
หมานมันหมาน มีสองไข่ครับ โงกเหลือง
กำลังไข่ขึ้นมาเนาะ ป่านนี้มีแต่เห็ดละโงกเหลืองหลายเนาะ โอ้ คนเขาไต่ออกมาละ
มันหมานพุ่นตาเด้อมื้อนี้
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาก็ได้
เรื่องอีกตุ่มครับ ดอกกำลังสวยงามเลยครับ แข็งโป๊ก กอมันมีสามดอกครับ อีกจุ่มเพิ่น ดอกกำลังงามครับ
ดอกใหญ่เนาะ
อีกจุ่มหน่อยนึงครับ ห้อยข้าเจ้าเคียขึ้นไหมตัวนี้เพิ่นขึ้นไหมครับ ตูกำลังสวยๆอู้สวยงามเลยสี สีสวยสดใสมากๆ มันดอกไม้บาดคนเซ็งครับ
อืมดอกงาม
กำลังพูน ไม่ไม่ก็กล้อง นี่กระตุนกำลังงามครับ ดอกหนาๆเลย แต่ละดอกครับกำลังงาม เห็ดแกงแซ่บอีกชนิดหนึ่งครับ เห็ดชนิดนี้มี ปลาขมปลาเฟือน เป็นน้ำปลาคือกันนะครับเป็นน้ำดิน บริเกี่ยวกับขา บางคนเพิ่นว่าขาแดงขาขาว ขาแดงขมเฟือนเพิ่นว่าบ่แม่นเป็นน้ำดินเด้อครับ บางปลานี่ต้องต้มน้ำออกก่อนจังสิแกงแซ่บ บางปลานี่บ่ต้องต้มเลย สีแดงกำลังสดใส
สีเงางามเลย
พุ่นอู้ขายาวแต่ดอก
อู้ขา
พุ่นดอกนึง
สวย
ไต่ใบไม้ เห็นบ่ เปิดใบไม้ขึ้น
ไหน ตูม
โอ้หลุดของเงาเจ้า
อืม ผมเงา
ดอกหน่อยขึ้น มาพอเดียนหมูเพิ่นครับ
เห็นหมูเพิ่นเอาเนาะ
ห้อยห้อยงัดแล้ว หนึ่งสองสามสี่ เก้าเก้าดอกเก้าดีสิบดี
นี่แต่หากใหม่
ขาใหญ่ๆคือเก่า
ไข่เพิ่นเรือไว้ให้
จุ่มนี้ว่าท่านโพแล้วมือหวานส่วนเขาเจ้าเอา
เรือเพิ่นไตละมั่งนี่เบก
เดี๋ยวประมาณหมู่เต็มๆนี่คือเก่านั่นละ ใหม่ๆก็เก็บเด่นเพิ่นไปก่อน
อืมมัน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 
เหลืออีกสองดอก
กวนเนาะ
เหลืองอ้อยห้อยอีกแล้วครับ ไข่เขียวครับ สีแดงงามคักเลยพี่น้อง แดงจึงครึ่งเลย แดงเป็นดอกพี่พวน หมากพี่พวนมาแล้วเป็นดอก สูงครับ ก็แดงเพิ่งก็เริ่มออกมาใหม่เรื่อยครับ กำลังดันดินขึ้นมา อู้ยเจียค่อยๆหัวรุดจ่อย ขึ้นมาใหม่เรื่อยครับ ขาอ้วนๆ มาขอเห็ดข้าวแป้งห้องนี้ พ่อแกงเลยครับ
เป็นหมูเลย
ติดตาคุณว่า สองหอมหลายเงาเลย จะดอกยังไงเลยครับ แต่ละปลากระดอกกระบอกสีหลังสีว่าคล้ายกันไปได้ด้วยครับเห็ดข้าวแป้ง
ดอกใหญ่ดอกหนา ป่านี่ ก่อน ตาก่อน
ไหลไปทางหลัง แกงไงเลยเป็นกระตาผุนแล้ว ท่านพอเห็ดปวกอยู่ <laughs> เฮ็ดข้าวแป้งก่อน บ่ทันหมาน
เฮ็ดกับแป้งกับแกงแซ่บ ใส่ข้าวปวก
สองดอกใต้ใบตองพุ่น
พ่อห่มเพิ่น ออกเป็นหมู่ ขายง่ายขายดีกันเฮ็ดกับแป้งคนกินดี
เป็นลายเงาออกเป็นหมู่เลยครับ ตุ่มน้อยเพิ่น แต่ดอกใหญ่ๆเลยครับ ตุ่มมาก่อน
ออกเป็นหมู่ปานเห็ดปวก
คนบ่พอ
แม่น
คนย่างบ่มาซบ
เดียวคุ้ม นางเลาะบ่ทันพอเห็ดปวกอยู่เนาะตาเพ็ง
แม่น อีกจุ่มหนึ่งแม่นวล ลองดันขึ้นมาอันนี้ขาวหลากอยู่นี่
นี่ นี่
ดอกไงมันค่าหางไม้ดึงหางไม้ขาดก่อน เป็นจัง
เออ หลังหนาไอ้กับแป้งมันอวบ
อันนี้สอง ไข่เขียวเพิ่นขึ้นผ่านหางไม้ขึ้นมาดอกขาดหมดครับ ขาอ้วนๆเลย ดอกคู่ดอกคู่ ไข่เขียวอีกดอกครับ ไข่ดอกนี้ดอกกำลังบานงามครั้งเลยครับ สีสวยสดใส
ยุบ งาม แต่แตกหน่อยหนึงเนาะ
ลายดอกไม้ ดอกไม้กลางป่า มาแล้วครับมาพอเห็ดละโงกหาตูม ตูมบ่ใหญ่ครับ ดอกละคำคำละดอก อืม ครับหาตูม อืม พอลูกเอ๋แล้วมาพอพี่เบิ่มเพิ่นครับ อยู่คนละข้าง ต้นไม้นี่ครับนี่ อุ้ยดอกใหญ่ๆเลยดอกนี้ อีกจุ่มหนึงครับ ละโงกเหลือง มาพออยู่ข้างทางครับ
ยางเป็นยางมาพออยู่ข้างทางขี้เก่าเพิ่น
ออกบ่ายคนเลยออกอยู่ข้างทางเลย ข้างถนนใหญ่เลยครับ <laughs> สี่ดอกครับ ห้อยเพิ่นเอาอยู่เมื่อวานกันสี่ห้าดอกคือกันล่ะนี่ห้อยเพิ่นห้อยเพิ่นซับเอานี่
หกดอก คอยนับเบิ่งละห้อยจก
นะ
หกดอกพุ่นดอกหนึ่ง นี่บ่มันเป็นหมู่ มันแต่ดิน
จุ่มหนึ่ง เรื่องอีกจุ่มครับ สรุปความหมานของเฮามื้อนี้ครับ ไปนำไม้เก่าไม้เดิม ตามล่าหาเห็ดปวก ยังพอได้เก็บ บ่ได้พอเป็นหมู่ใหญ่เด้อครับมื้อนี้ พอแต่ห้อยขี้เก่าเพิ่น เห็ดละโงกก็พอได้เก็บอยู่ครับ ไข่เขียวเห็ดข้าวแป้งเห็ดกอแดง มื้อนี้ก็ถือว่ามาดีมื้อนึงพุ่นกับตาโจโก้ครับ พาพี่น้องกลับบ้านแล้วสมควรแก่เวลาแล้วคนก็หลายคือเก่าแล้วครับ ใหญ่ปลาได้คนก็หลายคือเก่า ช่วงนี้บ่มีหยังแล้วให้แล้วหน้าเพิ่นก็เข้าป่า หาอยู่หากินตามธรรมชาติเนาะครับ ก็พี่น้องกลับบ้านเราขอบคุณในไลฟ์ที่เขามาเป็นกำลังใจทำเพื่อนขยะมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
กลับบ้านละค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถูกควงข้อขึ้นมาหน่อย
เอ้ย
เขาเขาเราผูกข้อข้อขึ้นมาหน่อย <laughs> เนี่ย